ถึงหนัง Dining ที่
อืม
ว่าหนัง Dining คืออะไรยังไงเส้นเรื่องเป็นยังไงบ้างนะคะ
ถามใครเอ่ย
เชฟประชันก่อน
อ๋อ คือ ถ้าได้คุย concept หนังเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ ชูอาหารไทยชูวัตถุดิบไทย แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องทำให้เป็นไทยจ๋าเลยนะ อาจจะแปลว่าอาหารไทยแต่ go inter ได้นะครับเป็นที่ยอมรับของชาวต่างประเทศ เพราะว่าเราก็อยากจะทำหนังเรื่องนี้ให้ออกไปสู่สากลนะครับ อาจจะไปส่งหนังเข้าไปฉายที่ต่างประเทศด้วยนะครับ ให้รู้ว่าวัตถุดิบไทยยังไงมันก็จะไปต่างประเทศได้ ยังไงมันก็ดู modern ได้ คือทำอะไรให้มันดูมีมูลค่า มันก็เลยว่า พอได้คุยพล็อตเรื่องเนี่ยก็คิดว่าหนังอันนี้เหมือนที่คุณเลียวพูดอะมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ คือดูอาหารมันก็จะเห็นจินตนาการคืออาหารมันไปได้หมด มันไปได้ในทุกชนชั้นวรรณะ ก็เลยคิดว่าหนังเรื่องเนี้ยมันน่าจะเป็นตัวตนโดยเฉพาะของผมด้วยเพราะผมเป็นอาจารย์สอนเรื่องเกี่ยวกับ food stylist ก็คือทำอาหารธรรมดาให้เกิดมูลค่า ถึงแม้ว่าอาหารตัวนั้นจะไม่ใช่อาหารไทยแต่ขอให้เป็นวัตถุดิบไทย มันก็ต่อยอดได้
แล้วความต่างที่เห็นบนเวทีว่ามันจะต่างจากหนังที่เราเคยเห็นมามันจะมีอะไรเพิ่มเติมพิเศษ
คือจริงๆแล้วอย่างที่เชฟประชันบอกในสารบัญของความเป็นอาหารเนาะอันเนี้ยมันก็จะมีในเรื่องของการที่ยกครัวไทยสู่ครัวโลกซึ่งเราก็พูดกันมานานแล้วว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยความ diverse ของอาหารไทยกับวัตถุดิบที่เราสามารถ เป็นวัตถุดิบพื้นถิ่นหรือเอาของนอกมาปลูกในบ้านเราเองก็ดีมันสามารถมา mix and match มาใช้ด้วยกันได้หมดอันนั้นคือเป็นเรื่องของความสวยงามของภาพของอาหารหรือว่าสิ่งที่จะตอบโจทย์ให้กับความเป็นซอฟต์พาวเวอร์กับเรื่องของครัวไทยอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอในเรื่องเนี่ยมันก็จะสอดแทรก factor อื่นๆ คือเบื้องหลังความสวยงามที่คุณเห็นออกมาในอาหารน่ะจริงๆแล้วมันไม่ได้สวยงามเสมอไป มันมีทั้งความแข่งขัน มันมีทั้งการสู้ชีวิต มันมีทั้งธุรกิจที่มันเข้ามา เขาเรียกครอบงำอยู่ ในความสวยงามที่ออกไปกว่าที่อาหารมันจะออกมาถึงโต๊ะได้เนี่ย มันคงไม่ใช่เป็นเรื่องของแค่การต่อสู้กันระหว่าง เชฟ มันเป็นการมันมี pressure นะฮะหรือว่าความกดดันหลายอย่างใน หลาย ๆ ด้านที่เชฟคนหนึ่งเนี่ยจะรักษาตำแหน่งหรือว่าความเป็น legacy ของตัวเองเอาไว้ได้ กับรุ่นใหม่ที่พยายามที่จะขึ้นมาเพื่อวันหนึ่งเราจะได้เป็น top กับคนที่เราเคยมองว่าโหนี่คือพระเจ้าในสำหรับฉัน แต่พอในโลกความเป็นจริงมาเจอไม่รู้นะ ว่าจะใช่หรือเปล่า ก็ต้องมาว่ากันอีกที มันจะมีเรื่องราวชีวิตของธุรกิจอาหาร ไม่ว่าจะเป็นหลังครัว หน้าครัว เจ้าของนายทุน ทุกอย่างที่จะมาสอดแทรกเข้าอยู่ภายใต้สิ่งสวยงามที่เราเห็นอยู่ที่เรียกว่า fine dine หรือว่า dining นั่นเอง
แล้วแต่ละท่านรับบทเป็นใครกันบ้างเริ่มจากน้องไอซ์เลย
ได้เลยครับ
รับบทเกี่ยวกับอาหารครั้งแรกเลยหรือเปล่า
ครับ ไอ้รับบทเอมนะครับก็เป็นหนังเรื่องแรกเลยครับเพราะว่าปกติไอซ์จะรับแต่ละครครับแต่ว่านี่ถือว่าเป็นหนังเรื่องแรกของไอซ์เลยก็ตัวเอมเนี่ยจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะสู้ชีวิตแล้วก็อยู่กับความเป็นจริงซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ dining จะเล่าแล้วก็ เหมือนให้กำลังใจเอมไปในเรื่องเหมือนคอยแบบว่าลุ้นทีละ step ของตัวเอมอะครับว่าจะไปในทิศทางไหนแล้วก็ต้องเจอกับอะไรบ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะอยู่กับความเป็นจริงและความ real มากกว่าว่าจริงๆแล้วอ่ะกว่าจะเป็น fine dining หรือว่า food stylist ที่หน้าตาสวยงามเนี่ยเราตัวเอมเนี่ยต้องเจอกับอะไรบ้างครับผม
คิดละคะ
ครับรับบทเป็นตินครับก็เป็นนักธุรกิจเหมือน generation ที่2ที่รับมรดกตกทอดก็คือคุณพ่อเหมือนแบบ เปลี่ยนมือให้ ซึ่งก็มีธุรกิจหลักหลายตัวหลายอย่าง แล้วก็อาหารแล้วก็ร้านอาหารก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้น แต่ว่าด้วยความที่ต่อให้เขาเป็นแบบว่า generation ใหม่หรือว่าที่แบบ ก็เรียกว่าไม่ได้ใหม่ไม่ได้แบบว่าเพิ่งจบแต่คือก็เหมือนแบบว่าตรงกลางที่แบบว่าทำงานมาแล้วพ่อไว้ใจแล้วก็เหมือนโยนธุรกิจให้ต่อเนี่ย ตัวเขาเองก็มีความเป็นเขาเรียกเผด็จการเนาะมี dictatorship ที่ค่อนข้างสูงพอสมควรก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะมาสร้างสีสันในโลกของเงินของธุรกิจที่มันเกิดขึ้น กับเรื่องราวของร้านอาหารและอาหารครับ
เชฟล่ะคะ
เชฟก็เป็นได้เป็นเชฟทัศน์นะครับก็เป็นหนึ่งในตัวดำเนินเรื่องจริงๆก็คือทำงานให้กับคุณตีนแล้วก็เป็นทีมงานของ อาตู่เล่นเป็นเชฟอนันต์ นะครับจนวันหนึ่งอ่ะเรารู้สึกว่าเราอาจจะร่วมทางกันไม่ได้ก็เลยต้องมาออกมาค้นหาตัวเองแล้วก็ เราก็ดันเป็นคนที่เป็นไอดอลของเด็กๆหลายคนซึ่งในนั้นก็จะคือเอมก็คือมันเป็น FC ที่คอยติดตามเราก็หนังเรื่องนี้ก็เหมือนกับว่าผมก็ฉีกออกจากความสูงส่งก็คือออกมาใช้ชีวิตซึ่งตรงนี้แหละมันจะเป็นการค้นหาอะไรที่อยู่ที่ไหนมันก็เป็น fine dining ได้ไม่จำเป็นเราต้องอยู่โรงแรม5ดาว หมายถึงว่าเราทำอาหารให้มันสวยหรูได้เอาวัตถุดิบไทยเอาวัตถุดิบที่ไหนก็ได้ทำให้มันสวยหรูได้ไม่จำเป็นเราต้องไปอยู่ในแวดวงของธุรกิจที่แบบว่าจะต้องเป็น fine dining แล้วเราก็เป็นแบบอย่างให้กับเด็กๆให้กับเยาวชนซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเอมก็คือตามหาเราแล้ววันหนึ่งในการตามหามันก็เจอ พอเจอเสร็จมันก็เลยต้องมีฉากที่วันหนึ่งเราได้เจอกันแล้วมันก็ได้หนึ่งเขาว่าสนใจแต่เราก็จะเอาความรู้เราสอดแทรกให้เขาแล้วก็ผมก็ดำเนินชีวิตของผมไปแบบนะครับ
ครับผม ของผมก็จะเล่นเป็นหลานอาตู่ครับผมก็ในเรื่องเนี่ยคือของผมเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเงินรวยมากๆเพราะว่าอาตู่เนี่ยก็คือเป็นเจ้าพ่อแห่งวงการอาหารใช่ไหมครับอย่างผมเนี่ยก็คือเกิดมาก็คือแบบเท้าไม่ติดดินอยู่หรูกินสบายก็จะเป็นไม้เหมือบไม้เมาจากกับพี่เอมอย่างเงี้ยครับก็ในเรื่องก็จะตบตีกันหน่อยอย่างเงี้ยครับ
นี่เริ่มถ่ายทำไปแล้วบ้างหรือยังคะ
จะเริ่มจริงจัง ช่วง ปลายเดือนนี้ครับประมาณวันที่ 20 ก็จะเริ่ม ถ่ายทำกันแบบว่าจริงจังแบบว่าเต็มๆ ซึ่งตอนนี้ก็กำลัง final บทอยู่นะครับ แล้วก็
แล้วแผนไว้ไหมคะพี่ว่าเราจะได้ดูกันช่วงไหน
อันนี้ไม่รู้เลยต้องถามพี่ศักดิ์ครับต้องถามคุณศักดิ์ใช่
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับอย่างที่บอกว่าถ้าขึ้นอยู่กับผู้มีอุปการะคุณ
ครับ ฮะ ครับ
อย่างเมื่อกี้ที่คุณเลียวพูดก็น่าสนใจที่แกบอกว่า ผมเป็นผักขมอบชีสไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนังแต่ลืมไปว่าผมถามว่าผักขมปลูกที่ไหนปลูกประเทศไทย
อืม
ปลูกที่กาญจนบุรีปลูกที่บุรีรัมย์ปลูกที่วังน้ำเขียวนั่นคือวัตถุดิบไทย ทำไมเราทำอาหารไม่ได้ผมเอาอาหารเอาผักขมคุณเลียวมาทำอาหารไทยออกมา 3-4 เมนูเลย จริงๆมันทำอาหารไทยได้นะครับขอให้เรารู้ว่าวัตถุดิบนั้นมันอยู่ที่เมืองไทยแล้วกันครับ
งั้นเดี๋ยวให้ฝากถึงคุณผู้ชมที่อยากจะ
มาเลย
ครับก็ฝากหนังเรื่อง Dining ด้วยนะครับเป็นหนังที่พวกเรา ทุ่มเทแล้วก็เต็มใจแล้วก็ใส่ใจเกี่ยวกับรายละเอียดของเรื่องอาหารมากๆครับแล้วก็คาดว่าน่าจะได้รับชมภายในปีนี้ครับครับผม
พีทฝาก
ครับก็อย่าลืมนะครับผมกับอีกมุมมองหนึ่งนะครับในการเล่าเรื่องภาพยนตร์นะครับผมที่มีความเกี่ยวข้องกับอาหารเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยแค่เรามองอาหารสวยงามเนี่ย เบื้องหลังเนี่ยกว่ามันจะออกมาสวยงามได้เนี่ยมันมีความเข้มข้น
อืม
หลายๆอย่างนะครับผม ในชีวิตของวงการอาหารนะครับทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะเล่าได้ครบทุกอรรถรสแถมเรายังสนับสนุนและชูความเป็นอาหารไทยที่สามารถยกระดับขึ้นมาไปอีกเลเวลหนึ่งได้
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันครับกับภาพยนตร์เรื่อง Dining ครับ
ครับก็ผมก็
ครับขอบคุณนะครับเชฟชัน
คือในส่วนของ dining อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นแทบจะเป็นตัวตนของผมเลยในฐานะที่อาจจะเป็นเชฟมืออาชีพไม่ได้เป็นนักแสดงแต่ว่าพอได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำรู้สึกว่ามันมีหลายๆอย่างที่มันน่าค้นหาแล้วก็ประเด็นคือผมไม่ได้มองที่ว่าประเด็นคือมันเป็นภาพยนตร์ ประเด็นคือเรากำลังทำอะไรให้กับสังคมไทยได้รับรู้ให้กับอาหารไทยได้รับรู้มากกว่านะครับก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับ นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ